สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OHMPIANG School of Success กับผมเจษ ธีรธร จิรธนัยโรจน์ ผู้แปลหนังสือขายดีระดับตำนาน Think and Grow Rich OHMPIANG Edition The Science of Getting Rich The Richest Man in Babylon As a Man Think และ The Power of Your Subconscious Mind เป้าหมายของผมในการทำพอดแคสต์ OHMPIANG School of Success คือเพื่อมอบไอเดีย แรงบันดาลใจ ป้ายบอกทาง และทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเดินหน้าสู่ชีวิตที่ท่านต้องการ ทุกๆอาทิตย์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ เรื่องราวดีๆ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จ ที่เก่ง ที่เจ๋ง และที่มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ เพราะอย่างที่นโปเลียนฮิลบอกใบ้เอาไว้ อย่างชัดเจนในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition ทุกความสำเร็จ ทุกความร่ำรวย ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากไอเดีย พอดแคสต์ตอนนี้ แด่ทุกอย่างในชีวิตที่ท่านปรารถนาครับ OHMPIANG School of Success episode ที่ สิบสาม นี้ เราจะมาคุยกันถึงพลังของไอเดีย และเหตุผลว่าทำไมไอเดียถึงสำคัญมากกว่าความรู้มากมายที่ท่านมี ในหัวข้อปลดล็อกพลังของไอเดีย ประตูสู่ความสำเร็จที่ความรู้ทั่วไปเปิดไม่ได้ ผมอยากแนะนำให้หยุดทุกอย่างที่กำลังทำและตั้งใจฟัง episode นี้ให้ดี มันอาจเปลี่ยนวิธีที่ท่านคิดเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อความสำเร็จและเป้าหมายของท่าน ผมขอเริ่ม episode ด้วยคำถามนี้ครับ ท่านเคยรู้จักใครบางคนที่รู้มันไปหมดทุกอย่าง แต่ไม่เคยสร้างผลลัพธ์ หรือทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันบ้างไหมครับ คนที่ไม่ว่าใครถามอะไร เขาจะมีคำตอบที่ดูมีเหตุมีผลมาก ทุกครั้งที่ตอบเขาจะดูมั่นใจ เพราะเขารู้ทุกอย่างจริงๆ แต่จนแล้วจนรอด เราก็ไม่เคยเห็นผลลัพธ์อะไรที่มันจับต้องได้จากเขา ความรู้สำคัญมากครับ สำคัญถึงขนาดนโปเลียนฮิลยกให้เป็นหนึ่งในหลักการของความสำเร็จ สิบสาม ข้อ ในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition แต่ผมอยากจะบอกว่าบทนี้ของนโปเลียนฮิลเนี่ยจบหักมุมหนักมากนะครับ ตอนผมแปลเสร็จนี่หัวแทบทิ่ม เพราะความรู้สำคัญก็จริง แต่การมีความรู้เยอะๆ ไม่ได้การันตีความสำเร็จ แถมความรู้ไม่ว่าทั่วไปหรือความรู้เฉพาะตัวสามารถซื้อได้ มันมีบางอย่างที่สำคัญต่อความสำเร็จและความร่ำรวยยิ่งกว่าความรู้ครับ บางอย่างที่แบ่งแยกระหว่างคนสำเร็จและคนที่มีผลลัพธ์ กับคนที่ย่ำอยู่กับที่ สิ่งนั้นคือความสามารถในการดึงดูดไอเดียและลงมือทำตามไอเดียนั้น ไอเดียคือเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จและความร่ำรวย ไอเดียคือตัวจุดประกายให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งในธุรกิจสินค้าบริการการเงินและชีวิตของท่าน ในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition นโปเลียนฮิลเน้นว่าไอเดียคือจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยทุกประการ ไอเดียเป็นวัตถุดิบที่เมื่อนำไปเป็นส่วนผสมของการเล่นแร่แปรธาตุร่วมกับความปรารถนา ความเพียรพยายาม และการลงมือทำสามารถสร้างผลลัพธ์แบบสถานฟ้าสะเทือนดินได้ ข้อพิสูจน์คือ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์ โอปราห์ วินฟรี อีลอน มัสก์ พวกเขามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาสามารถคิดไอเดียที่มันพลิกโลกได้ และลงมือทำจนไอเดียนั้นกลายเป็นความจริง คนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ตะบี้ตะบังสะสมความรู้ครับ พวกเขา leverage ความรู้ที่มีเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ความร่ำรวยและความสำเร็จ ตอนนี้ท่านน่าจะมีคำถามในใจอย่างน้อยสองข้อ ไอเดียดีๆมาจากไหน รอปิ๊งแวบมานานแล้วเนี่ย มันไม่มาสักที แล้วก็จะเปลี่ยนไอเดียที่ปิ๊งแวบขึ้นมาให้กลายเป็นความจริงได้ยังไง ง่ายมากครับ ในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition นโปเลียนฮิลเฉลยว่าท่านสามารถเพิ่มโอกาสในการปิ๊งแวบของไอเดียสถานฟ้าสะเทือนดินได้ ด้วยการโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองรู้ และลงมือทำจนเชี่ยวชาญ ท่านไม่สามารถเสกไอเดียพลิกชีวิตได้ครับ หากไม่มีความรู้ แต่การมีความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ แก่นของบทความรู้เฉพาะตัวในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition และแก่นของพอดแคสต์ตอนนี้ คือไอเดียมันสำคัญมาก มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แต่ท่านไม่สามารถเสกไอเดียได้ถ้าไม่มีความรู้เฉพาะตัว ส่วนคำถามที่สองที่ถามว่าแล้วจะเปลี่ยนไอเดียที่ปิ๊งแวบขึ้นมาให้กลายเป็นความจริงได้ยังไง ขั้นแรกครับ ท่านต้องเชื่อในไอเดียของตัวเองก่อน เลสบราวน์เคยกล่าวว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเจ๋งหรือมีทุกอย่างพร้อม เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่คุณน่ะต้องเริ่มต้นบางอย่าง ถึงจะเป็นคนที่เก่งเจ๋งและมีทุกอย่างที่ต้องการได้ เชื่อในไอเดียของตัวเองครับ และกล้าที่จะลงมือทำ ขั้นต่อไปคือต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ซอยไอเดียออกเป็นขั้นตอนที่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ และสร้างแผนการทำงานขึ้นมา การมีไอเดียอย่างเดียวมันไม่พอ ท่านต้องมีพิมพ์เขียว มีแผนที่ มีป้ายบอกทาง ที่จะนำท่านสู่ความสำเร็จด้วย และเมื่อท่านมีแผนการทำงานแล้ว ขั้นต่อไปคือลงมือทำตามแผนการนั้น ลงมือทำจนไม่มีเวลาสงสัย เพราะความสงสัยเป็นศัตรูของศรัทธา เส้นทางสู่ความสำเร็จที่เกิดจากไอเดียดีๆ ล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรค ขวากหนาม ความท้าทาย และความรู้สึกบีบหัวใจ มันเป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องมุ่งมั่น อดทน เพียรพยายาม และไม่ละสายตาจากเป้าหมาย จนกระทั่งทุกอย่างที่ปรารถนากลายเป็นความจริง ทุกความสำเร็จที่สะท้านฟ้าสะเทือนดิน มีจุดเริ่มต้นจากไอเดีย ตามด้วยการลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะไปกันต่อ ผมอยากจะพูดถึงความรู้และข้อจำกัดของมันสักหน่อย ย้ำอีกครั้งนะครับ ความรู้สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปหรือความรู้เฉพาะตัว สำคัญหมดแหละครับ แต่ในขณะที่ความรู้สามารถมอบคำตอบหรือความเข้าใจบางอย่างให้กับท่านได้ มันไม่ได้อยู่บนถนนเส้นเดียวกับปัญญา ความจริง หรือความสำเร็จเสมอไป ในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition บอกเอาไว้ชัดเจน ความรู้ไม่ใช่พลัง ความรู้แค่มีศักยภาพที่จะเป็นพลังได้เท่านั้น ความรู้จะเริ่มเป็นพลังต่อเมื่อท่านลงมือทำในสิ่งที่ท่านรู้ การดิ้นรนหาความรู้โดยไม่ได้ลงมือทำหรือนำไปใช้งานไม่ต่างจากการสะสมหนังสือบนหิ้งโดยไม่คิดจะหยิบลงมาอ่าน keyword คือลงมือทำในสิ่งที่รู้ครับ ก่อนจะวิ่งตามล่าหาความรู้ใหม่ๆหรือเทรนด์ใหม่ๆ ถามตัวเองหน่อย รู้แล้วเอามาใช้อะไรกับชีวิตและธุรกิจบ้าง ถามตัวเอง จริงๆแล้วจะได้อะไรจากความรู้ตรงนี้ ถามตัวเองจะใช้ความรู้ตรงนี้แก้ปัญหาเร่งด่วนอะไรในชีวิต อย่าหาความรู้เพียงเพราะกลัวตกเทรนด์ครับ วันๆมีเทรนด์เป็นล้านให้ท่านวิ่งตาม เอาเวลาไปลงมือทำในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆดีกว่า กลับมาที่พลังของไอเดีย การจะปลดล็อกพลังของไอเดียได้ ท่านต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องเสียก่อน ต่อไปนี้คือสิ่งที่ท่านสามารถทำได้เลย หนึ่ง หูตาต้องเปิดกว้าง อย่าลืมชื่นชมความมหัศจรรย์ของชีวิตและธรรมชาติในแต่ละวันครับ เปิดรับเรื่องใหม่ๆและประสบการณ์ใหม่ๆ วิธีนี้จะช่วยให้จิตเปิดกว้างพร้อมรับความเป็นไปได้และดึงดูดไอเดียใหม่ๆ สอง เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ คุยกับคนที่อยู่คนละสายอาชีพ ทำคนละธุรกิจ อ่านนิตยสารหรือหนังสือแนวที่ไม่เคยอ่าน วิธีนี้จะช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆครับ และช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้ชีวิต สาม อ่าน ดู และฟังคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจ คอนเทนต์แนวสร้างแรงบันดาลใจ ต่อให้จะโดนด้อยค่าว่าเชยว่าซ้ำซากแค่ไหน ผมบอกได้เลยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้ มันช่วยชีวิตคนได้ด้วยซ้ำ ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะต้องการกำลังใจมากที่สุดเมื่อไหร่ และไม่มีใครรู้ด้วยว่าคอนเทนต์แนวสร้างแรงบันดาลใจสามารถสร้างไอเดียได้ keyword คือพลังงานครับ ลองเอาตัวเองไปเสพสื่อลบๆ คอนเทนต์พลังงานลบสิ ไอเดียดีๆไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สี่ เข้าถ้ำครับ space หรือพื้นที่ส่วนตัวสำคัญมากนะฮะ อนุญาตให้ตัวเองได้อยู่คนเดียวในพื้นที่ส่วนตัวในถ้ำหรือในที่ที่ไม่มีใครรบกวนได้ง่ายๆ เพื่อคิดตกผลึกและสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้น วิธีนี้คือการอนุญาตให้ไอเดียดีๆ ปิ๊งแวบได้ง่ายขึ้น ถ้าอยากได้ไอเดียพลิกชีวิตจิตท่านต้องนิ่งครับ ห้า กลุ่ม Mastermind สำหรับผมหลักการ Mastermind และการมีกลุ่ม Mastermind ที่ถูกต้องตามตำราเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วสำหรับการต่อสู้เพื่อความสำเร็จทุกประการ ไอเดียที่ท่านตามหามาตลอดชีวิตอาจอยู่ในการประชุม Mastermind ครั้งใดครั้งหนึ่งก็เป็นได้ สำหรับเจ้าของหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition เรามีกลุ่ม Mastermind สำหรับศึกษาหนังสือร่วมกันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว คำแนะนำคืออย่าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวครับ หก อย่ายึดติดกับไอเดียไหนมากเกินไป เปิดใจให้กว้าง ลงมือทำตามไอเดียที่แวบขึ้นมาให้สุดตัว แต่อย่าเผลอเชียว อย่าเผลอไปยึด เพราะไอเดียที่ดีกว่าที่สามารถต่อยอดให้ชีวิตง่ายขึ้นได้มากกว่า พร้อมจะผุดขึ้นมาในจิตของท่านได้ทุกเมื่อ และมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าท่านยึดกับไอเดียใดไอเดียหนึ่งเป็นพิเศษ สรุปกันก่อนจากนะครับ ไอเดียคือเชื้อเพลิง คือเมล็ดพันธุ์ที่ผลักดันให้ท่านไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการ ความรู้สำคัญ แต่ไอเดียจะนำพาความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และทุกอย่างที่ปรารถนามาสู่ชีวิตของท่าน เริ่มสร้าง mindset เพื่อดึงดูดไอเดียตั้งแต่วันนี้ และคอยดูชีวิตของท่านเปลี่ยนไปในทางที่น่าอัศจรรย์ใจ สำหรับ OHMPIANG School of Success episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนจากกัน ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่บน iTunes หรือ Apple Podcast อย่าลืมรีวิว ห้า ดาว และเขียนความประทับใจให้ผมด้วยนะครับ มันจะมีความหมายและเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมาก ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ E-Book และหนังสือเสียง OHMPIANG The Big Book of Tested Affirmation รหัสลับสั่งจิตใต้สำนึกที่คนสำเร็จระดับโลกใช้กัน ท่านสามารถกด subscribe เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Mastermind Email ได้ที่ โอมเพียง ดอท คอม และดาวน์โหลดได้แบบฟรีๆครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ